สูตรเด็ดในตัวฟินกับนาข้าวสวัสดีครับผมชื่อนายนโนทนุดิตาเตตะกรหมู่บ้านดงตะเหลืองอำเภอระทับช้างจังหวัดพิจิตรได้ ยาตัวใหม่มาในตัวปีนแต่ตัวนี้สำหรับใช้พ่นระหว่างตั้งท้องหรือว่าเริ่มเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นไปเรื่อยๆก็ฉีดไปแต่พอเจอยาตัวนี้แล้วมันจะลดต้นทุนไปเยอะ <Wow. S 1> เราไม่ต้องผสมยาอะไรคือไอ้พวกเพีย้ยพวกอะไรมันจะไม่รบกวนเท่าไหร่ดูแลจะต้นข้าวจะสวยจะงามดี กอข้าวแล้วข้าวจะเขียวใบตั้งแล้วก็มันจะลากลากจะไม่แดงลากมันจะขาวไปเรื่อยๆข้าวจะแตกกอดีเพราะว่าเขาจะเป็นลากใหม่มันจะเปลี่ยนลากไปเรื่อยๆเ,เอาผมฉีดประมาณอาทิตยที่แล้วเนี่ยลากก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับขาวขึ้นมารากจะขาวไปเปลี่ยนใหม่หมดแ่ ลากแดงก็จะจะรุดไปแล้วก็ลากขาวจะเปลี่ยนใหม่ข้าวจะเขียวอย่างนี้นะครับถึงเวลาใกล้จะตั้งท้องแล้วก็ฉีดพ่นอีกทีรวงข้าวจะได้สวยจะได้เหลืองเยี่ยม ไนโตรฟินสารเสริมอาหารคือเพิ่มความสุดชื่นพื่ออารมณ์ดี